สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งวิธีสำหรับการฟักไข่หอยสำหรับมือใหม่นะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ ง่ายและก็โอกาสในการฟักของไข่หอยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะครับ เนี่ยนะครับไข่ที่ฟักมานะครับ ก็แทบทุกรังเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ในการฟักก็มีแค่สองชิ้นนี้เท่านั้นเองนะครับ ก็มีภาชนะใส่น้ำนะครับสำหรับลูกหอย แล้วก็จะมีฝาครอบพัดลมนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ไม่มีนะครับ อาจจะใช้ตะกร้าแทนก็ได้นะครับ โดยให้มีรูขนาดใหญ่กว่าตัวหอยนะครับ เนื่องจากเวลาที่ลูกหอยฟักมานะครับ มันก็สามารถที่จะทยอยลงน้ำได้นะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยป้องกัน ลดไข่แห้งฝ่อได้ดีมากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวิธีที่เรานำไข่มาฟักภายในบ้านนะครับ ก็ช่วยในการป้องกันลมแล้วก็แสงแดดได้ดีนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะ ทำให้มดนะครับมากัดกินก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเวลาที่เรานำไข่ไปฟักข้างนอกนะครับ ในบ่อนะครับ โอกาสที่จะทำให้มดนะครับ มากัดกินไข่นะครับ ก็มีสูงด้วยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นลูกหอยที่ฟักมานะครับ ก็หลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับไข่ที่ฟักมาสังเกตดูลูกหอยนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ให้เรานำลงบ่อได้เลยนะครับ เราสามารถใส่ไปทั้งรังได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ารังเปล่านะครับ ก็จะเป็นอาหารให้กับลูกหอยได้นะครับ เมื่อลูกหอยฟักมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ให้เรานำ ลงบ่ออนุบาลได้เลยนะครับ ทั้งภาชนะเลยนะครับ เนื่องจากว่าลูกหอยนะครับ ก็จะถึงเวลาในการกินอาหารแล้วนะครับ หลังจากฟัก สองถึงสาม วันแรกนะครับ ลูกหอยก็จะยังไม่กินอาหารมากนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับให้เรา นำลงบ่ออนุบาลได้เลยนะครับ โดยใส่อาหารให้จะเป็นพวกสาหร่ายหรือว่าพืชน้ำต่างๆนะครับ รังแก่ๆนะครับ ให้สังเกตดูลักษณะของสี ของไข่นะครับ ก็จะเริ่มมีสีดำๆนะครับ ถ้าหากเราลองแกะดูลูกหอยยังเป็นสีแดงๆอยู่นะครับ ให้ทำการฟักต่ออีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ เนื่องจากว่าลูกหอยยังไม่พร้อมที่จะลงน้ำนะครับ มาดูขั้นตอนวิธีการฟักไข่แบบนี้กันนะครับ โดยให้เราเตรียมภาชนะ ไว้ให้พร้อมนะครับนะครับ ภาชนะสำหรับใส่น้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่น้ำลงไปประมาณ ไม่เกิน สิบ เซนติเมตรนะครับ นะครับ ถ้าหากว่าเราใส่เยอะเกินนะครับ จะทำให้ลูกหอยนะครับ ปีนขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นเราจะไม่ใส่น้ำให้เยอะจนเกินไปนะครับ ถ้าตะกร้าหรือว่าฝาครอบพัดลมมีขนาด เล็กนะครับ ก็ให้ ท่านผู้ชมนะครับนำแก้วน้ำนะครับ ใส่ลงไปไว้ตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นก็วาง ตะกร้าลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะใช้เวลาในการฟักไข่ประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าหากรังไหนที่แก่นะครับ ก็จะ ใช้เวลาไม่กี่วันนะครับ ก็จะฟักเป็นตัวนะครับ ถ้าหากว่าวันไหนนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ ก็ให้ทำการพรมน้ำให้นะครับ อาจจะ สองถึงสาม วันครั้งนะครับ พรมน้ำให้ ใส่ที่เราทำการพรมน้ำให้นะครับ เนื่องจากว่าเราป้องกันไม่ให้ไข่แห้งจนเกินไปนะครับ เพราะถ้าหากว่าไข่ เปลือกไข่ด้านนอกแห้งนะครับ ก็จะทำให้ลูกหอยนะครับ ที่ ฟักเป็นตัวนะครับ ไม่สามารถที่จะคลานออกมาจากเปลือกไข่ได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องทำให้เปลือกไข่บริเวณด้านนอกนะครับ เนี่ยครับเปียกชื้นนะครับ แต่ว่าไม่ เรา ไม่ควรที่จะแช่น้ำไว้นานๆนะครับ เพราะจะทำให้ไข่หอย เน่าเสียได้นะครับ ครับถ้าหาก ไข่หอยนะครับมีความชื้นที่เหมาะสมนะครับ หลังจากที่ลูกหอย เริ่มฟักเป็นตัวนะครับ มันก็จะทำการกินเปลือกด้านนอกออกนะครับ แล้วก็จะทยอยคลานออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไข่ที่มี ความแห้งเกินนะครับ เปลือกไข่ก็จะมีลักษณะแข็งนะครับ ลูกหอยก็ไม่สามารถที่จะ แทะเปลือกออกมาได้นะครับ ดังนั้นให้เราทำการ ช่วยแกะให้นะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะของรังแบบนี้นะครับ ถ้าสีดำๆนะครับ ก็แสดงว่าลูกหอยนะครับ เริ่มฟักเป็นตัวแล้วนะครับ นะครับรังแบบนี้มันก็สามารถที่จะคลานออกมาเองได้นะครับ นะครับรังเปล่าแบบนี้นะครับ ลูกหอยฟักหมดแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับก็ท่านผู้ชมลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ เพราะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็สามารถดูแลได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการฟักค่อนข้างสูงนะครับ นะครับ เมื่อลูกหอยฟักมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ เราก็นำลงบ่ออนุบาลได้เลยนะครับ